คดีตากใบเลยค่ะ ก็คิดว่าหลายคนคงจะจำกันได้นะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยโหยาวนานมาเกือบ ยี่สิบ ปีละ เพราะว่าเหตุเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ และถ้าเรามาไล่ตัวไทม์ไลน์นะ เราก็จะเห็นนะคะว่า มันเริ่มต้นจากอะไรคะ เริ่มต้นจากวันที่ สิบเก้า นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยตอนนั้นนะคะ ตำรวจจากสภ.ตากใบเนี่ยเขาไปจับชลบก็คือเหมือนกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะ เรียกง่ายๆคือประมาณนี้นะคะ หก คน ตอนนั้นน่ะมันมีเหตุเหมือนกับบอกว่าปล้นปืน บอกเหมือนถูกปล้นปืน แต่ตำรวจตอนนั้นเขาบอกว่ามันไม่ใช่การปล้น ชุดเนี้ยเป็นคนมอบอาวุธปืนไปให้กับผู้ร้ายเองนะคะ เขาก็เลยเอาคนพวกเนี้ยมาที่สภ.ตากใบ แต่ตอนนั้นเนี่ยคนในพื้นที่บอกว่าคนเหล่านั้นน่ะเหมือนกับว่าถูกยัดข้อหา เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็มีการเขาเรียกอะไรชุมนุมนะคะ ใหญ่เลยแหละนะในหน้าสภ.ตากใบในขณะนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักหกวันนะคะ ก็คือในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเกิดการชุมนุมแล้วก็บอกว่าต้องปล่อยตัวนะคะ คนที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ แต่สุดท้ายแล้วท่าทีของภาครัฐในขณะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวค่ะ เพราะตอนนั้นเนี่ย ทั้งนโยบายเรื่องยาเสพติดทั้งนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามนะคะ ในเรื่อง ผู้ก่อการร้ายเนาะในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาจะใช้เหมือนกับว่านโยบายกำปั้น กำปั้นเหล็ก มันก็เลยทำให้มันเป็นสัญญาณที่ถูกมองว่าในระดับบริหารเนี่ยให้สัญญาณแรง ก็เลยทำให้นำไปสู่การสลายการชุมนุมและ มีการขนย้ายที่ไม่ถูกวิธีจนกระทั่งเกิดความสูญเสียขึ้นนะคะ และก็เป็นปฐมบทของคดีตากใบนะคะ ที่จนถึงขณะนี้แม้ว่าศาลนราธิวาสเนี่ยจะรับคำฟ้องไว้แล้ว แต่สุดท้ายนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะนำใครนะคะขึ้นศาลได้เลย และไม่ใช่แค่ศาลนราธิวาสเท่านั้นนะคะที่รับคดีนี้ไว้ค่ะก่อนที่คดีจะหมดอายุความประมาณสักเดือนเศษก็คือ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ทางอัยการสูงสุดนะคะก็มีคำสั่งฟ้องในคดีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยนะคะในคดีนี้เนี่ย มีจำเลยที่ร่วมกันทั้งสองสำนวนเลยคือสำนวนแรกเนี่ยญาติเหยื่อนะคะเขาเป็นคนไปร้องตรงกับศาลนราธิวาสส่วนของอัยการเนี่ยค่ะก็ทำคดีมานอกจากตำรวจซึ่งตำรวจเนี่ยสั่งไม่ฟ้องมาตลอดนะแต่อัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องแต่เพิ่งสั่งฟ้องไปวันที่ สิบสอง กันยายนโดยนะคะจำเลยร่วมทั้งสองคดีนะคะมีคนเดียว คือพลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชรนะคะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเป็นอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าค่ะอันนี้นะคะแต่ทั้งหมดนะคะยังไม่มีใครที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลเลยนะคะและคดีกำลังจะหมดอายุความนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะและอย่างที่เห็นนะคะบนหน้าจอก็คือว่าถ้าเราไล่เรียงไทม์ไลน์นะคะของพลเอกพิสารเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนค่ะว่ามันเกิดคำถามกับสังคมเยอะเลยอะว่าโอ้ยี่สิบสามสิงหาคมศาลนราธิวาสรับฟ้องใช่ไหมซึ่งพลเอกพิสารเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยนะนะในขณะเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นมีการยื่นหนังสือนะคะไปถึงสภาผู้แทนราษฎรขอลาประชุมตั้งแต่วันไหนคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมจนถึง สามสิบ ตุลาคมนั่นหมายถึงว่าอะไรคะ มีการยื่นหลังจากที่ศาลนราธิวาสรับนะคะที่จะ พิจารณาคดีนี้ก็คือรับฟ้อง สาม วันเท่านั้นเอง และยาวลายาวลายาวเลยไปถึง สามสิบ ตุลาซึ่งนั่นเท่ากับหลังคดีหมดอายุความไปอีก ห้า วัน มันแบบว่าไม่สามารถที่จะมองเป็นอื่นไปได้เลยใช่ไหมสำหรับคนที่มองเข้าไปค่ะว่าโอ้นี่ใช่การหลีกเลี่ยงที่จะไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยใช้แท็กติกในเรื่องกฎหมายที่คดีจะหมดอายุความใช่หรือเปล่า